จากทีมที่ไม่เคยคว้าแชมป์บุนเดสลีกามาก่อน กลายเป็นสโมสรแรกในประวัติศาสตร์ที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเยอรมนีได้แบบไร้พ่ายทั้งฤดูกาล จากทีมที่ไม่ได้โทฟี่อะไรเลย นับตั้งแต่คว้าแชมป์เดเบโพคาเมื่อปี หนึ่งเก้าเก้าสาม กลายเป็นทีมที่มีลุ้นกวาดครบทั้ง สาม แชมป์ที่ลงแข่งขันในซีซั่น สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ นี้ จากทีมที่ตกรอบ สิบ ปีหลังสุดต้องแพ้ไม่ต่ำกว่า สิบ นัดรวมทุกถ้วยในหนึ่งฤดูกาล กลายเป็นทีมที่ครองสถิติไร้พ่ายรวมทุกรายการนานที่สุดตลอดกาลของยุโรปตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอไขปริศนาห้างยาทำไมตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาซีซั่นนี้ถึงโหดสุดไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นภายใต้การคุมทีมของชาบี้ อลอนโซเพิ่งสร้างประวัติศาสตร์กลายเป็นทีมแรกที่สามารถคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้แบบไม่แพ้ใครเลยตลอดทั้งฤดูกาลหลังเปิดบ้านเอาชนะเอาบวกไป สองหนึ่ง ในเกมลีกนัดปิดซีซั่นเมื่อวันเสาร์ที่ สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมาครับนี่จึงเป็นครั้งแรกในรอบ สิบสอง ปีที่มีสโมสรใน ห้า ลีกดังของยุโรปสามารถทำสถิติคว้าแชมป์แบบไร้พ่ายตลอดทั้งฤดูกาลได้โดยทีมสุดท้ายก่อนหน้านี้คือยูเวนตุสภายใต้การคุมทีมของอันโตนิโอคอนเต้ที่คว้าแชมป์กัลโช่เซเรียอาได้ในซีซั่น สองพันสิบเอ็ด สองพันสิบสอง แบบไม่รู้จักคำว่าแพ้ตลอดทั้ง สามสิบแปด นัด ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ เลเวอร์คูเซ่นยังเป็นทีมแรกใน ห้า ลีกใหญ่ที่การันตีตำแหน่งแชมป์ลีกสูงสุดมาครองอีกต่างหากครับโดยคว้าแชมป์บุนเดสลีกาได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ก่อนจบฤดูกาลถึง ห้า นัด เมื่อเปิดบ้านถล่มแวร์เดอร์เบรเมน ห้าศูนย์ ในเกมลีกนัดที่ ยี่สิบเก้า เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ ถือเป็นการหยุดช่วงเวลาผูกขาดลีกเมืองเบียร์ของไบเยิร์นมิวนิกที่ครองถาดแชมป์ สิบเอ็ด สมัยติดต่อกันลงได้อย่างยอดเยี่ยม ซึ่งไม่ใช่แค่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของเยอรมนีได้เป็นสมัยแรกนับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมา หนึ่งร้อยสิบเก้า ปีเท่านั้นครับแต่พวกเขายังผ่านเข้าชิงยูโรปาลีกและเข้าชิงเดเบโพคาลด้วยสถิติไร้พ่ายทั้งสองรายการนั้นด้วยเช่นกันถือว่ากำลังลุ้นเป็นทีมแรกในประวัติศาสตร์ฟุตบอลยุโรปที่สามารถคว้าแชมป์ทั้งบอลลีกบอลถ้วยและรายการของยูฟ่าครบทั้งสามถ้วยในหนึ่งซีซั่นด้วยสถิติไม่แพ้ใครเลยแม้แต่นัดเดียวผลสุดท้ายที่ทีมห้างขายยาพบกับความปราชัยต้องย้อนไปถึงเกมบุนเดสลีกานัดสุดท้ายของฤดูกาลที่แล้วที่ออกไปแพ้โบคุม สามศูนย์ เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบสาม ขณะที่ผลงานนับรวมทุกรายการของฤดูกาล สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ ก่อนที่พวกเขาจะลงเตะนัดชิงยูโรปาลีกที่พบกับอตาลันตาค่ำคืนวันพุธที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมนี้ถือว่าไม่แพ้ใครนานถึง ห้าสิบเอ็ด นัดติดต่อกันจากทั้งหมด ห้าสิบเอ็ด นัดรวมทุกรายการที่ชาบี้ อลอนโซพาทีมไร้พ่ายแบ่งเป็นการคว้าชัยชนะมากถึง สี่สิบสอง นัดเสมอ เก้า นัดซึ่งนั่นถือเป็นสถิติใหม่ของสโมสรฟุตบอลในยุโรปที่ไม่แพ้ใครติดต่อกันนานที่สุดตลอดกาลเรียบร้อยแล้วทำลายสถิติเดิมที่เบนฟิก้าสโมสรยักษ์ใหญ่ของโปรตุเกสเคยทำไว้ สี่สิบแปด นัดซ้อนระหว่างเดือนธันวาคมปี หนึ่งเก้าหกสาม จนถึงเดือนกุมภาพันธ์ปี หนึ่งเก้าหกห้า ลงได้สำเร็จผลงานสุดแกร่งของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นในฤดูกาลนี้ครับเรียกได้ว่าเป็นปรากฏการณ์อย่างมากเพราะในอดีตที่ผ่านมาพวกเขาโดนสื่อตั้งฉายาดูถูกว่าเป็นเลเวอร์คูเซ่นหรือทีมที่ไม่มีวันได้แชมป์ลีกในช่วงเวลา หก ฤดูกาลระหว่างซีซั่น หนึ่งเก้าเก้าหก หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด จนถึง สองพันหนึ่ง สองพันสอง พวกเขาได้ตำแหน่งรองแชมป์บุนเดสลีกาถึง สี่ ครั้งโดยในฤดูกาล หนึ่งเก้าเก้าเก้า ถึงปี สองพัน ถือเป็นการพลาดแชมป์บุนเดสลีกาแบบน่าเจ็บใจที่สุดเพราะขอแค่บุกไปเสมอทีมที่ไม่มีลุ้นอะไรแล้วในนัดสุดท้ายอย่างอุนเตอร์ฮักกิ้งให้ได้เท่านั้นก็จะคว้าแชมป์ลีกเมืองเบียร์หนแรกในประวัติศาสตร์มาครองได้อยู่แล้วแต่พวกเขากลับกดดันตัวเองจนแพ้ด้วยสกอร์ สองศูนย์ ทำให้แชมป์ตกเป็นของไบเยิร์นมิวนิกที่ได้ฉลองถาดพอมีผลต่างประตูได้เสียเหนือกว่า เจ็ด ลูกไปแทนหรือในซีซั่น สองพันห หนึ่ง สองพันสอง เลเวอร์คูเซ่นได้ตำแหน่งทริปเปิลรองแชมป์อย่างน่าเจ็บปวดเพราะพวกเขาโยนความได้เปรียบในการลุ้นแชมป์บุนเดสลีกาช่วงโค้งสุดท้ายไปอย่างเหลือเชื่อ เมื่อแพ้ สอง นัดรวดถึงนัดสุดท้ายทำให้เสียแชมป์ลีกให้กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่เก็บ เก้า คะแนนเต็มจาก สาม นัดสุดท้าย โดยทีมเสือเหลืองเข้าป้ายซีลถาดด้วยการมีคะแนนเหนือกว่าทีมห้างขายยาเพียงแค่แต้มเดียวเมื่อ ยี่สิบสอง ปีก่อนเลเวอร์คูเซ่นเมามาต่อเนื่องจากการพลาดแชมป์ลีกเพราะผิดหวังจากการพลาดโทฟี่อีก สอง รายการต่อมาในเวลาห่างกันเพียงแค่ สี่ วัน พวกเขาพ่ายแพ้แฮร์ธ่าเบอร์ลิน หนึ่งสอง ในนัดชิงเดเอฟเบโพคาลก่อนจะแพ้เรอัลมาดริด หนึ่งสอง ในนัดชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หลังจากนั้นเป็นต้นมาเลเวอร์คูเซ่นไม่เคยใกล้เคียงกับการลุ้นคว้าแชมป์บุนเดสลีกาอีกเลย แม้จะได้อันดับ สอง ในฤดูกาล สองพันสิบ สองพันสิบเอ็ด แต่ก็มีแต้มน้อยกว่าทีมแชมป์อย่างโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ซึ่งคุมโดยเจอร์เก้นคล็อปถึง เจ็ด แต้ม ส่วนโอกาสลุ้นแชมป์รายการอื่นที่ใกล้เคียงที่สุดก็คือรองแชมป์เดเอฟเบโพคาลในปี สองพันเก้า และปี สองพันยี่สิบ แต่ก็อกหักในนัดชิงเหมือนเดิม แน่นอนนะครับว่าจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นค่อยๆยกระดับผลงานขึ้นมาจากทีมที่ไม่ได้โควต้าแชมเปี้ยนลีกเมื่อปีก่อนให้กลายเป็นทีมพร้อมลุ้นแชมป์อย่างรวดเร็วก็คือการแต่งตั้งอดีตกองกลางตำนานทีมชาติสเปนอย่างชาบี้ อลอนโซเข้ามาคุมทีมเมื่อวันที่ ห้า ตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง ก่อนจะมาคุมทีมห้างขายยาอลอนโซไม่เคยมีประสบการณ์คุมทีมชุดใหญ่ที่ไหนมาก่อนเลย โดยงานก่อนหน้านั้นก็คือการเป็นเฮดโค้ชให้กับทีมสำรองของเรอัลโซซิดาดเท่านั้น แต่ว่าไซมอนโลเฟลผู้อำนวยการกีฬาของเลเวอร์คูเซ่นเชื่อว่านี่คือโค้ชที่มีของและมีศักยภาพที่จะฝึกสอนนักเตะในทีมให้ยกระดับเกมการเล่นให้ดีขึ้นได้เยอะอย่างแน่นอน ตอนที่ชาบี้ อลอนโซเข้ามารับตำแหน่งเป็นนายใหญ่แห่งถิ่นไบอารีนาเลเวอร์คูเซ่นรั้งอันดับบ๊วยของบุนเดสลีกาโดยชนะแค่นัดเดียวจาก แปด เกมแรกของฤดูกาลที่แล้วแถมยังร่วงเดเบโพคาวไปตั้งแต่รอบแรกพอออกไปแพ้กับทีมลีกาสามอย่างเอเวอร์แบก สี่สาม อีกต่างหาก อย่างไรก็ตามครับถึงแม้ว่าอลอนโซจะไม่มีประสบการณ์ด้านงานโค้ชมากนักแต่เขาได้รับความเคารพอย่างมากจากบรรดาผู้เล่นทีมห้างขายยาเพราะสมัยเป็นนักเตะเขาประสบความสำเร็จมาแล้วครบทุกอย่างครับเคยคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกทั้งกับลิเวอร์พูลและเรอัลมาดริดเคยคว้าแชมป์ทั้งยูโรและฟุตบอลโลกในฐานะมิดฟิลด์ตัวหลักของทีมชาติสเปนและเคยมีประสบการณ์คว้าแชมป์บุนเดสลีกาสามสมัยซ้อนตอนที่เป็นนักเตะของไบเยิร์นมิวนิกมาแล้วจุดแข็งของชาบี้ อลอนโซตั้งแต่สมัยยังเป็นนักเตะก็คือการผ่านบอลระดับ top class เขาเข้ามาสอนลูกทีมว่าต้องจ่ายบอลยังไงในสนามถึงจะได้เปรียบและแน่นอนว่าด้วยชื่อชั้นของเขาสมัยเป็นผู้เล่นที่เป็นสุดยอดมิดฟิลด์นักเตะทุกคนในทีมต่างเชื่อมั่นว่าสิ่งที่เขานำมาถ่ายทอดมันคือมุมมองที่ถูกต้องนอกจากนั้นแล้วนะครับการที่อลอนโซเคยร่วมงานกับโค้ชกุนซือระดับโลกนับไม่ถ้วนตั้งแต่สมัยเป็นนักเตะไม่ว่าจะเป็นราฟาเอลเบนิเตสโจเซ่มูรินโญ่คาร์โล อันเชลติมาจนถึงเป๊ปกัวร์ดิโอลาทำให้เขาได้วิชาด้านสุดยอดเทคนิคมาไม่น้อยครับเมื่อบวกกับพรสวรรค์ด้านการอ่านเกมจากการเคยเป็นกองกลางระดับโลกมาแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากที่เขาจะประสบความสำเร็จด้านอาชีพโค้ชอย่างรวดเร็วอลอนโซปรับหมากให้การเล่นของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นจากที่เคยเน้นใช้แผน สี่ สอง สาม หนึ่ง ในยุคของกุนซือเดิมอย่างเคเรโดเซโอเน่ให้หันมาใช้ระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง เพื่อให้แต่ละพื้นที่ของสนามมีนักเตะที่เคลื่อนที่รับบอลอย่างไหลลื่นตลอดแทน อย่างไรก็ตามครับขุมกำลังของเลเวอร์คูเซ่นเมื่อฤดูกาลที่แล้วถือว่าเต็มไปด้วยนักเตะที่อ่อนประสบการณ์แม้ทรงบอลจะดีขึ้นมาจนค่อยๆพลิกสถานการณ์กลายเป็นทีมที่จบอันดับที่ หก และเข้าถึงรอบรองชนะเลิศยูโรปาลีกได้เมื่อซีซั่นก่อน แต่ถ้าหากพวกเขาอยากจะเพิ่มคุณภาพขึ้นมาให้ถึงขั้นที่เป็นทีมที่จะเล่นได้ดีสม่ำเสมอต้องมีการเสริมนักเตะเก๋าเกมและเคยประสบความสำเร็จมาแล้วมากกว่านี้ในช่วงซัมเมอร์ปี สองพั พันยี่สิบสาม ครับเลเวอร์คูเซ่นเซ็นสัญญาคว้าตัวมิดฟิลด์ห้องเครื่องมากประสบการณ์อย่างกรานิตซาก้ามาจากอาร์เซนอลคว้าตัวปีกที่มีประสบการณ์โชกโชนอย่างยานัสฮอปมันมาจากโบรุเซียมึนเซนกัดบักและการเซ็นสัญญาที่น่าทึ่งมากก็คือการคว้าตัววิงแบ็กซ้ายที่ประสบความสำเร็จที่โปรตุเกสมามากมายอย่างอเล็กกิมันโดมาจากเบนฟิก้านอกจากนั้นแล้วนะครับทีมห้างขายยายังยืมตัวกองหลังสารพัดประโยชน์อย่างโยซิปสตานิซิตมาจากบาเยิร์นมิวนิกพวกเขารู้ว่าทีมขาดดาวยิงประเภทหมายเลขเก้าแท้ๆก็ไปสอยวิกเตอร์โบนิเฟสกองหน้าทีมชาติไนจีเรียมาจากอูนิยงแซงซิลลัวสในเบลเยียมครับและซื้อตัวมาเตโควานายทวารตัวสำรองจากแมนยูไนเต็ดเข้ามาเป็นผู้รักษาประตูสำหรับใช้งานในเวทียุโรปหลังประทับใจผลงานยอดเยี่ยมที่ช่วยให้สปาร์ตาปาร์คคว้าแชมป์ลีกของสาธารณรัฐเช็กได้เมื่อฤดูกาลที่แล้วเบื้องหลังการตัดสินใจแต่งตั้งชาบี้ อลอนโซมาเป็นเฮดโค้ชในเดือนตุลาคมปี สองพันยี่สิบสอง และการเสริมทัพอันชันฉลาดในช่วงซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสาม ของสโมสรเลเวอร์นั้นต้องยกเครดิตให้กับ สอง ผู้บริหารมือทอง อย่างเฟร์นันโด กาโรที่เป็น ซี อี โอ และไซมอนโลเฟสซึ่งเป็นกรรมการผู้จัดการฝ่ายกีฬาโลเฟสนะครับดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาให้กับเลเวอร์คูเซ่นตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ก่อนเลื่อนขั้นมารับตำแหน่งใหญ่ขึ้นอย่างกรรมการผู้จัดการฝ่ายการกีฬาตั้งแต่ซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง เป็นต้นมาเขาใช้ข้อมูลเชิงวิทยาศาสตร์การกีฬาในการเลือกสรรหาโค้ชและนักเตะที่เหมาะสมกับการพัฒนาทีมระยะยาวจริงๆโดยใช้เทคโนโลยีที่มีชื่อว่า เอ ดับเบิลยู เอส ซึ่งมีการเก็บข้อมูลอย่างละเอียดผ่านวิดีโอมาวิเคราะห์ประมวลผลเขาคัดกรองโค้ชและนักเตะเข้าทีมโดยข้อมูลที่วิเคราะห์อย่างละเอียดว่าจะตรงกับสไตล์ฟุตบอลที่สโมสรต้องการไม่ใช่พิจารณาชื่อเสียงหรือสถิติพื้นๆนั่นทำให้เขาเชื่อว่าชาบี้ อลอนโซจะพัฒนาทรงบอลให้ทีมได้แม้ไม่ใช่โค้ชที่มีโปรไฟล์คุมทีมที่โดดเด่นมาก่อนขณะที่บรรดานักเตะที่ดึงเข้ามาส่วนใหญ่ก็ไม่ใช่ผู้เล่นแบบ big name ไซมอนโลเฟสเคยเผยถึงเคล็ดลับในการพัฒนาเลเวอร์คูเซ่นเอาไว้นะครับว่าจะต้องคำนึงสามสิ่งสำคัญเป็นหลักประกอบไปด้วยบรรยากาศการพัฒนาและประสิทธิภาพคำว่าบรรยากาศหมายถึงคนที่เขาจะดึงเข้าสู่ทีมนั้นต้องเป็นบุคคลที่ดูมีพลังบวกต่อคนรอบข้างเพื่อให้เกิด passion ในการทำงานร่วมกันเหตุผลที่กรานิตชาก้าถูกดึงตัวจากอาร์เซนอลในวัยย่างเข้า สามสิบเอ็ด ปีเมื่อช่วงซัมเมอร์ปีก่อนเพราะสโมสรมองว่านี่คือนักเตะที่มีความเป็นผู้นำในสนามสูงมากที่ทีมยังขาดแถมเป็นคนที่พูดได้ถึงสี่ภาษาจึงเหมาะที่จะนำมาช่วยเพิ่มสปิริตในห้องแต่งตัวคำว่าการพัฒนาหมายถึงคนที่จะเข้ามาอยู่ในทีมห้างขายยาโดยการพิจารณาของโลเฟสต้องเป็นคนที่มีศักยภาพที่จะพัฒนาขึ้นได้อีกโดยไม่จำเป็นต้องสนว่าโปรไฟล์สวยหรูยังไงแต่ต้องเป็นคนที่พร้อมเรียนรู้และพัฒนาตัวเองไปพร้อมๆกับทีมได้ในระยะยาวนั่นคือเหตุผลนะครับที่เขาดึงตัวฟลอเรนเวียตมาจากทีมเยาวชนของ เอฟ ซี โคโลนเพื่อมาเป็นดาวรุ่งของทีมชุดใหญ่ตั้งแต่อายุแค่ สิบเจ็ด ปีและตอนนี้กลายเป็นหนึ่งในดาวรุ่งที่เก่งที่สุดในโลกครับส่วนคำว่าประสิทธิภาพก็คือการวิเคราะห์อย่างละเอียดถึงพฤติกรรมการเล่นในสนามเขาเชื่อว่าปีอาโลอินกาปิเอกองหลังสารพัดประโยชน์ของทีมชาติเอกวาดอร์มีศักยภาพเป็นกองหลังที่สมบูรณ์แบบอยู่ในตัวจึงคว้าตัวมาตั้งแต่ตอนอายุ สิบเก้า ปีและมั่นใจมากๆว่าแบ็คขวาชาวดัตช์อย่างเจเรมี่ฟิมปงจะกลายเป็นนักเตะที่มีมูลค่าสูงอย่างแน่นอนในเวลาต่อมาจึงเซ็นสัญญาเขามาตั้งแต่อายุแค่ ยี่สิบ ส่วนวิกเตอร์โบนิเฟสนะครับถ้าดูเฉพาะสถิติการทำประตูในลีกเบลเยียมก็อาจจะไม่โดดเด่นนักแต่ไซมอนโลเฟสวิเคราะห์มาโดยละเอียดแล้วว่าสไตล์ของเขาจะเป็นกองหน้าที่เข้ากับเทคนิคที่ชาบี้ อลอนโซต้องการจะใช้แน่นอนก่อนที่โบนิเฟสจะระเบิดฟอร์มยิงรวมกัน ยี่สิบเอ็ด ประตูรวมทุกรายการโดยซัดไป สิบสี่ ลูกในบุนเดสลีกาฤดูกาลนี้อเล็กกิวมันโด กลายเป็นสุดยอดการเซ็นสัญญาแห่งฤดูกาลเขายิงไปถึง สิบ ประตู กับทำอีก สิบสาม แอสซิสต์ในบุนเดสลีกาจากตำแหน่งวิงแบ็กซ้าย ส่วนในยูโรปาลีกก็ยังทำผลงานยิง สอง กับแอสซิสต์สาม ซึ่งตัดภาพมาที่ฤดูกาลนี้เลเวอร์คูเซ่นมีทีมที่สมบูรณ์แบบพอแข้งพลังหนุ่มอย่างฟลอเรนเวียต ปีเอโร อินกาปิเอ และเยเรมี่ฟิมปง ค่อยๆ พัฒนาจนมาถึงจุดที่ผู้เล่นระดับสูงได้เต็มตัว โดยเสริมด้วยผู้เล่นประสบการณ์สูงอย่างกานิซาก้า โยนัส ฮอปมัน และอเล็กซ์กิมันโด ขณะที่กองหลังอย่างโจนาธานทา กับนายประตูอย่างลูคัส ฮาเดสกี้อยู่กับสโมสรมานานแล้ว ก็กลายเป็นกลุ่มผู้เล่นระดับซีเนียร์ของทีมอย่างเต็มตัว เมื่อชาบี้ อลอนโซมีผู้เล่นที่เข้ากับระบบครบทุกตำแหน่ง เลเวอร์คูเซ่นจึงเล่นได้แบบที่เขาต้องการ โดยสถิติบอกว่าซีซั่นนี้ทีมห้างขายยามีเปอร์เซ็นต์ครองบอลเฉลี่ย หกสิบสองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมากที่สุดเหนือทุกทีมในบุนเดสลีกาแม้แต่แชมป์เก่า สิบเอ็ด สมัยซ้อนอย่างบาเยิร์นมิวนิกที่มีนักเตะชื่อชั้นดีกว่า ยังครองเกมเหนือคู่แข่ง ได้ไม่เท่ากับทีมของอลอนโซเลย และแน่นอนว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นยิ่งเล่นยังไงก็ยิ่งไม่แพ้ ก็คือความมั่นใจกับผลการแข่งขันที่ดีต่อเนื่อง จุดเปลี่ยนสำคัญนะครับที่ทำให้พวกเขาเดินหน้าอย่างมั่นใจมายาวๆ ก็คือเกมบุนเดสลีกานัดที่ สี่ ช่วงต้นซีซั่นที่ต้องบุกไปเยือนแชมป์เก่าอย่างบาเยิร์นมิวนิกซึ่งพวกเขาเกือบจะแพ้ทีมเสือใต้ที่อาริอันอารีนาอยู่แล้วเพราะโดนเลออนโกเลสกาทำประตูนำตั้งแต่นาทีที่ แปดสิบหก แต่เลเวอร์คูเซ่นตีเสมอได้จากจุดโทษของอาเซเกลปาลาซิออสในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีสุดท้าย จึงคว้าหนึ่งแต้มจากเกมที่ยากที่สุดกลับออกมาได้ ในฤดูกาลนี้นะครับเลเวอร์คูเซ่นสามารถทำประตูตีเสมอคู่แข่งในช่วง สิบ นาทีสุดท้ายของเกมมากถึง เก้า ครั้งรวมทุกรายการ และ หก ประตูในจำนวนนั้นมันเกิดขึ้นในช่วงทดเวลาบาดเจ็บ ทีมห้างขายยาได้ประตูตีเสมอ หรือไม่ก็ประตูชัยในช่วงท้ายเกมบ่อยครั้ง จนกลายเป็นคาแรคเตอร์ของพวกเขาในฤดูกาลนี้ไปแล้ว ว่าตราบใดที่เวลายังมี พวกเขายังคงเล่นด้วยความมั่นใจเสมอ ว่าต้องหาทางทำประตูให้ได้ ซึ่งในชีวิตคนเรานะครับไม่ใช่แค่เรื่องฟุตบอลเท่านั้นครับถ้าหากคนกลุ่มไหนกำลังทำงานด้วยกันด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยมแบบเคยชินแถมยังทำงานกันเป็นทีมด้วยบรรยากาศที่เต็มไปด้วยพลังบวกไม่ว่าอะไรก็คงหยุดความสำเร็จของพวกเขาไม่ได้ตอนนี้ไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นเป็นทีมแบบนั้นพวกเขาเล่นโดยทุกคนทำหน้าที่แทนกันได้หมดครับและคว้าผลการแข่งขันที่ตัวเองต้องการได้อย่างต่อเนื่องเรียกได้ว่ายิ่งเล่นก็ยิ่งมั่นใจและไม่กลัวใครทั้งนั้นทำให้ทีมห้างขายยาในตอนนี้จึงทิ้งภาพเดิมๆที่เล่นยังไงก็ไม่รู้จักคำว่าแชมป์ให้กลายเป็นทีมที่เล่นยังไงก็ไม่รู้จักคำว่าแพ้ไปแล้วครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ